ณ บิเดนการ์ด ที่แห่งนี้เป็นเมืองอันยิ่งใหญ่ที่ปกครองโดยเผ่าพันธุ์เอลฟ์ ถึงแม้ว่าที่นี่จะดูเหมือนเมืองที่สงบสุขในมุมมองภายนอก แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม เพราะเมื่อใดก็ตามที่ความชะล่าใจบังเกิด ตอนนั้นสิ่งมีชีวิตอันชั่วร้ายอย่างมอนสเตอร์กับปีศาจก็อาจจะปรากฏตัวและสร้างภัยขึ้น ดังนั้น เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของพสกนิกร พระราชินีแคทเธอรีนจึงจัดงานเลี้ยงฉลองเต้นรำมอบความสุขให้ผู้คน ท่านี้ก็ดูใช้ได้เลย ต่อไปก็เต้นจังหวะนี้อะ ว่าอย่างไรนะ โว้วกล้องพร้อมแล้วสินะ อะแฮม สวัสดีครับกระผมอัศวินมังกรคนเดิม ขอแนะนำให้รู้จัก แต่กล้องของวันนี้คือพูดน้อยที่ได้รับมาตอนแข่งงัดข้อนั่นเอง คราวนี้ก็มาเข้าสู่เรื่องที่ผมจะผจญภัยต่อจากนี้กัน เพื่อซ่อมหนังสือวิวรณ์และผนึกราชาปีศาจ ผมจะต้องรวบรวมคริสตัลพลังมังกรให้ครบ 6 ชิ้น แล้วเมื่อครบก็จะสามารถปลุกเทพและมังกรโบราณให้ตื่นขึ้นมาได้ จากนั้นพวกเขาก็จะไปจัดการกับราชาปีศาจ และเทพก็จะมาซ่อมหนังสือให้กับผมนั่นเอง ฮ่า เต้นและพูดไปด้วยรู้สึกเหนื่อยแฮะ เอาเป็นว่าผมขอพักกล้องสักครู่เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่แล้วกัน อ๋อใช่ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของผู้บรรยาย Yan Ziting กันด้วยนะครับ Yan Ziting พอเต้นเสร็จก็รู้สึกสมองโล่งเลย คราวนี้ก็ถามองค์ราชินีดีกว่าว่าเมืองนี้มีใครสามารถชะล้างพลังปีศาจในร่างผมได้บ้าง ดูเหมือนพระราชินีจะไม่รู้เช่นกัน จึงแนะนำผมให้ไปสอบถามหัวหน้ายามดู เมื่อถามเสร็จ หัวหน้ายามก็แนะนำให้ไปหาเคลลี่ ซึ่งนั่นทำให้ผมกับลูเซียต้องคิดหนัก เพราะยังจำได้ว่าหัวหน้ากิลด์นักผจญภัยเคลลี่นั้น ระดับความหวานของฝีปากนั้นมากขนาดไหน แต่ผิดคาด เคลลี่ไม่ได้แสดงวาดสิ่งแต่อย่างใด เธอกลับให้เบาะแสว่าตรงประตูเทนจิน มีพลังของเทพและราชาปีศาจไหลเวียนอยู่มาก ดังนั้นจึงแนะนำให้ไปดูที่นั่น แน่นอนว่าผมต้องไม่ปฏิเสธอยู่แล้ว ผมที่ถามเรื่องพลังเทนจินกับผู้คนมากมาย สุดท้าย คนที่รู้เรื่องนี้ดีสุดคือเจ้าของร้านขายอาวุธ เขาบอกว่าประตูเทนจินคือประตูดินแดนเทพ เมื่อรวบรวมเทนจินหรือพลังเทพได้ระดับหนึ่ง ก็จะสามารถแปลงร่างเป็นเทพและใช้พลังของเผ่านั้นได้ชั่วคราว แต่อย่างไรก็ตามภายในประตูนั้นก็เต็มไปด้วยพยันตรายมากมาย หากไม่มีความแข็งแกร่งที่เพียงพอ ก็จะไม่สามารถกลับออกมาได้อีก ผมขอพักเรื่องประตูเทนจินไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะความแข็งแกร่งในตอนนี้ยังไม่สามารถเข้าไปที่นั่นได้อย่างปลอดภัย แล้วอีกอย่างผมยังไม่แน่ใจว่าพลังเทพที่หยิบยืมมาจะสามารถชะล้างพลังปีศาจได้หรือเปล่า เฮ้อ คราวนี้ผมต้องหาวิธีอื่นสินะ อ๋อใช่ ถ้าเป็นที่สภาเวทมนต์ก็น่าจะมีคนที่สามารถรักษาพลังปีศาจในร่างของผมได้ งั้นก็ไปเลย ถึงจะไม่รู้ว่าที่นั่นอยู่ส่วนไหนของเมืองก็ตาม ด้วยความไม่รู้ ผมจึงไปสอบถามลิลลี่เพื่อนสนิทของเจ้าหญิงโซเฟีย จึงได้ความว่าสภาเวทมนต์อยู่ทางทิศใต้ของเมือง แล้วหากอยากจะไปถึงที่นั่นอย่างรวดเร็ว ลิลลี่ก็ได้แนะนำให้ผมลงนั่งรถไฟเหาะไป ถือว่าใช้ได้ ถึงจะไม่เทียบเท่าตอนบินด้วยปีก หรือขี่มังกรตอนอยู่ที่สถาบันศึกษา แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้รู้สึกแย่เหมือนตอนนั่งไซบอร์กแล้วนะ สักพักเมื่อถึงทางทิศใต้ของจัตุรัส ผมจึงพบกับหัวหน้ากิลคิดอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน จากนั้นอีกฝ่ายก็แนะนำให้ผมเข้าร่วมกิลเพื่อความสะดวกในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่าผมต้องไม่ปฏิเสธคำชวนนี้อยู่แล้ว เมื่อลงทะเบียนเข้ากิลเสร็จ ผมจึงสอบถามคิดเกี่ยวกับผู้ที่จะสามารถรักษาพลังปีศาจยศราชา จึงทำให้รู้ว่าอาจารย์เวทมนต์เฮเลนคือผู้มีความรู้เรื่องนี้มากที่สุดในอาณาจักร และแล้วในที่สุด ผมก็ได้พบกับอาจารย์เฮเลน จากนั้นอีกฝ่ายก็ได้มอบข้อมูลวิธีฝึกฝนพลังราชาปีศาจมา ผมที่ได้รับก็ไม่รอช้า จึงเริ่มศึกษาและฝึกฝนมันในทันที และผลลัพธ์หลังจากนั้น ผมรู้สึกได้ว่าพลังปีศาจในร่างกายมันสงบมากขึ้น ผมคิดว่าหากฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ อีกไม่นานก็จะสามารถควบคุมมันได้สมบูรณ์แบบ เยี่ยมเลย ในที่สุดความกังวลใจของผมก็ถูกยกออกไปอีกหนึ่งอย่าง อ่ะ จริงด้วย ไหนๆผมก็พบกับอาจารย์เวทมนต์แล้ว ลองขอคำแนะนำจากท่านถึงวิธีเพิ่มความแข็งแกร่งดีกว่า โอ้ เยี่ยมเลย แค่ทำ quest ใบประกาศในเมืองสินะ และภารกิจแรกที่ผมรับทำคือกำจัด monster ในเมือง จากนั้นก็ตามหาดอกไม้ช่วยเจรจาด้านธุรกิจ และสุดท้ายก็รับทำ quest ส่งมอบวัตถุดิบให้ร้านขาย item เฮ้อ ผมรู้สึกว่านี่ไม่ได้ช่วยให้ผมแข็งแกร่งขึ้นเลย โอ้ ขอบคุณมากคุณเจ้าของร้าน เยี่ยม เจ้าของร้านไอเทมที่บังเอิญได้ยินว่าผมอยากแข็งแกร่งขึ้น จึงแนะนำให้ผมไปฝึกฝนที่หุบเขาอสูร เพราะตรงนั้นเป็นสถานที่เหมาะสมอย่างมากสำหรับเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ถ้าอย่างนั้นผมจะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากภายในกิลด์สินะ นั่นพนักงานต้อนรับของกิลด์นี่ หวังว่าจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติมนะ โอ้เยี่ยม เพียงยื่นใบผ่านทางที่ guild master เซ็นรับรองให้ก็เข้าหุบเขาได้แล้วสินะ อันดับแรกก็ไปหาหัวหน้ากิลด์ว้าว เป็นลายเซ็นที่ดูดีเลย คราวนี้ก็ยื่นใบผ่านทางให้ยามเฝ้าด่าน สมบูรณ์แบบ ครบทุกขั้นตอนแล้ว คราวนี้ก็ลุยเลย ไปยังหุบเขาอสูรกัน โอ้ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย เนี่ยน่ะเหรอ ความรู้สึกที่แข็งแกร่งขึ้นน่ะ มันวิเศษสุดๆไปเลย นี่ก็หลายวันแล้วที่ผมเข้าไปฝึกฝนในหุบเขาอสูร ตอนนี้ลูเซียและคนอื่นจะเป็นอย่างไรบ้างนะ จะคิดถึงผมบ้างหรือเปล่าโอ้ย ไม่อยากจะเดาแล้ว ไปพบพวกเขากันเลยดีกว่า หืม นั่นใครมาขวางทางน่ะ ช่วยหลบทางหน่อยผมกำลังรีบ หืม ซิมอน เป็นชื่อที่ไม่คุ้นเลย คุณต้องการอะไรหรือเปล่า เฮ้ย อย่ามาล้อเล่นนะ จะบอกว่าหัวหน้าของนายที่ชื่อแกรนดุกลักพาตัวเจ้าหญิงกับลูเซียไป และหากอยากจะให้พวกเธอปลอดภัย คือฉันต้องไปกับนายเพื่อเข้าพบแกรนดุกใช่ไหม ได้ ถ้าอยากเจอนัก ฉันก็จะไป เฮ้ย ลูเซีย ดีใจจังที่เธอปลอดภัย แล้วเจ้าหญิงล่ะ หืม ใช่ ฉันเอง ส่วนนายคือแกรนดุกวอตตันสินะ แล้วต้องการอะไรถึงทำเรื่องต่างๆเหล่านี้ เฮ้ย ให้มันน้อยๆหน่อยสิ นี่มันจะมากไปแล้ว เพราะฉันเป็นอัศวินมังกรฝึกหัด นายเลยไม่เชื่อว่าเป็นคนกำจัดปีศาจที่ต้นไม้โลก จากนั้นก็ยัดข้อหาแอบอ้างและจะจับฉันเข้าคุกเนี่ยนะ จะสงสัยน่ะ ฉันไม่ว่า แต่นี่มันเหมือนกับไม่ได้สืบหาข้อเท็จจริงแล้วมาปราบปรามกันเลย อ้อที่สำคัญเจ้าหญิงโซเฟียก็มาเป็นพยานและอธิบายแล้ว แต่นายกลับหาว่าท่านกำลังถูกปีศาจควบคุมอยู่ เฮ้ยพวก ดูเหมือนสมองของนายจะมีปัญหานะ อ่ะ ได้ อยากจะจับฉันนักก็เข้ามาได้เลย โอ้โห แกรนดุกวอตัน หลังจากที่ชนะทหารของนายได้ ก็มากล่าวหาฉันว่าเป็นปีศาจ แล้วคำพูดที่ว่าถึงแม้จะเสี่ยงชีวิตก็จะขับไล่ออกไปน่ะ <laughs> โอ้พระเจ้า มันตลกเป็นบ้าเลยอะ <laughs> ดูเหมือนเจ้าหญิงโซเฟียจะมีวิธีพิสูจน์ว่าไม่ได้ถูกควบคุมนะ ผมก็คิดว่าดีเหมือนกัน ขุนนางอย่างแกรนดุกจะได้หายเพี้ยนสักที แต่ดูเหมือนวิธีการจะต้องยืดยื้อแน่ เอาเป็นว่าผมคงต้องพักกล้องไว้แค่นี้ก่อน จากนั้นค่อยพบกันใหม่ในช่วงที่สำคัญ และก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผู้บรรยาย Yan Ziting กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ